สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านนะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยนะครับ กับเพจบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube วันนี้วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 นะครับผม วันนี้จัดพรีวิวฟุตบอลให้ 5 คู่อีกเช่นเคยครับ มีคู่ไหนบ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้เราคนละ 1 ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ คู่แรกของเราวันนี้ครับไปกันที่ฟุตบอลเจลีกอาวิสปาฟุกุโอกะทีมอันดับ 12 ของตารางนะครับ เปิดสนามเบสเดนกิสเตเดียมรับการมาเยือนเกียวโตซังงะทีมอันดับ 3 ของลีกครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลา 16 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้เกียวโตซังงะต่อเสมอ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจและรายละเอียดในเกมของคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 56 คนครับ ให้เจ้าบ้านอาวิสปาฟุกุโอกะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 36% เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 21%ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างเกียวโตซังงะ มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 43%ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดและผลได้เสียของทั้ง 2 ทีมครับ เริ่มกันที่อาวิสปาฟุกุโอกะนะครับ เสมอคิตะคิวชูมา0-0ครับผมเกมเหย้ารายการ J Emperor ครับ ต่อ 1.25 ครับผมเสียครับ เสมอวินเซลโกเบ 0-0 นะครับ เกมเหย้า J League ลอง 0.5 ได้เต็มครับ ชนะอัลบิเล็กนิงาตะ 3-2 ครับ เกมเหย้า J League บอลราคาเสมอครับได้เต็มครับ ชนะฟาเจโนโอคายามะ1-0 นะครับ ลอง 0.25 ได้เต็มครับ ชนะโอกินาวะ SV ครับ2-0 รายการ J Emperor ครับต่อ 1.25 ได้เต็มครับ ฟอร์มเกมเหย้าในลีกแข่ง 12 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 3 ได้ 12 เสีย 11 ประตู ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของเกียวโตซังงะครับ เสมออัลบิเล็กนิงาตะ1-1 รายการ J Emperor ครับต่อ 0.75 เสีย เอาชนะ FC โตเกียว2-1 นะครับ ฟุตบอล J League ต่อ 0.75 ได้ครึ่ง ชนะกัมบะโอซาก้า3-1 บอลราคาเสมอครับได้เต็ม เสมอคาชิวะเรโซ3-3 นะครับ เกมเยือน J League รอง 0.5 ได้เต็มครับ และชนะนาระขับ1-0 นะครับ รายการ J Emperor ครับต่อ 2.75 เสียเต็มตีนครับ ฟอร์มเกมเยือนในลีกแข่ง 12 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 4 ได้ 20 ประตูเสีย 17 ประตูครับ เราไปดูผลแพ้ชนะของคู่นี้ที่เคยเจอกันทั้งหมดครับอาวิสปาฟุกุโอกะชนะได้ 10 นัด เสมอกัน 2 นัด ส่วนผู้มาเยือนอย่างเกียวโตซังงะ เคยเอาชนะได้ 11 นัด ทัศนะก่อนเกม by JK11 ทีมเยือนเกียวโตซังงะดูดีกว่าชัดเจนด้วยผลงานชนะ 3 จาก 4 หนท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครเสมอ 1 และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า 11 ประตู ประกอบกับสถานการณ์ในตารางก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูงอย่างคาชิวะเรโซให้มากขึ้น ฉะนั้นบอกเลยว่าหายห่วงขณะที่เจ้าบ้าน อาวิสปาฟุกุโอกะศักยภาพยังตามหลังและเป็นรองอยู่เยอะครับ แม้ช่วงนี้ผลงานจะโดดเด่นขึ้นมาบ้าง แต่หากเจอของจริงมีหวังไม่รอดแน่ครับ เมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองทีมแล้ว แนะนำถือหางทีมเยือนอย่างโตเกียวซังงะ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ โตเกียวซังงะบุกมาเอาชนะอาวิสปาฟุกุโอกะได้ 3 ประตูต่อ 1 ครับ วางบอลสูงไปเลยพี่น้อง คู่ที่ 2 ขอไปกันที่ฟุตบอลลีกรัสเซียครับ โอเลนเบิร์กเปิดสนามสตาดิโอนกาโซวิกรับการมาเยือน CSK มอสโกคู่นี้เตะเวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ราคาบอลคู่นี้ CSKA มอสโกต่อ 1 ลูกลบ 10 ใครชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 75 คนนะครับ ให้เจ้าบ้านโอเลนเบิร์กมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 16%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 19%ฮะ ด้านผู้มาเยือนอย่าง CSKA มอสโกมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 65% เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านโอเรนเบิร์กนะฮะ ชนะฮาบาลอฟ2ประตูต่อ1นะครับ เกมอุ่นเครื่องครับผมบอลไม่เปิดราคาครับ ชนะมูลอฟ2ประตูต่อ0ครับ เกมอุ่นเครื่อง แพ้ลูบินคาซาน2ประตูต่อ1ครับ รัสเซียพรีเมียร์ลีก รอง 0.75 เสียครับ แพ้คาสโนดา1ประตูต่อ2นะครับ รัสเซียพรีเมียร์ลีก รอง 1 ลูกครับ จบเจ้า และเสมอคิมกี้1ประตูต่อ1นะครับ เกมรัสเซียพรีเมียร์ลีกต่อ 0.75 เสียเต็มครับ ด้านฟอร์ม5นัดหลังของ CSKA มอสโกนะฮะ ชนะคาสโนดา1ประตูต่อ0นะครับ รัสเซียซูเปอร์คัพบอลราคาเสมอนะครับ ได้เต็ม ชนะ OFK เบลเกรด4ประตูต่อ2นะครับ อุ่นเครื่องนะฮะ ต่อ 2.25 เสียครึ่ง เอาชนะปาริซานเบลเกรด3ประตูต่อ1นะครับ เกมอุ่นเครื่องต่อ 1.25 ได้เต็มครับ ชนะอัมคลานสมอตโก4ประตูต่อ0ครับ เกมอุ่นเครื่องบอลไม่เปิดราคา เสมอ FK ลอสตอฟ0ประตูต่อ0นะครับ ต่อ 0.5 เสียเต็มครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ โอเลนเบิร์กเคยเอาชนะ CSKA มอสโกได้ 1 นัด เสมอกัน 4 นัดครับ ส่วน CSKA มอสโกเอาชนะโอเลนเบิร์กไป 11 นัด ถือว่าสถิติที่เจอกันนี้ข่มกันมากพอสมควรครับ พรีวิวก่อนเกม by โปลิสติโต CSKA มอสโกครับประเดิมด้วยแชมป์ซูเปอร์คัพหลังปราบคลาสโนดา1ประตูต่อ0เท่ากับว่าฟาดชัยถึง 9 จาก 10 นัดที่ผ่านมาทุกรายการ ก็น่าจะมีความมั่นใจในการลงเล่นในเกมลีกของวันนี้ครับ ส่วนเจ้าบ้านโอเลนเบิร์กก็เตรียมตัวมาดีครับ เมื่อชนะต่อเนื่องมา 2 เกมช่วงอุ่นเครื่องทว่าก็ผ่านแค่คู่แข่งเกรดล่างครับ เอามาเทียบกับ CSKA มอสโกไม่ได้ แถมทีมเยือนเข้าวินออกจากสนามแห่งนี้ถึง 3 จาก 4 ครั้งที่เคยมาเยือนครับ ซึ่งชั่งน้ำหนักดูแล้วครับโอเลนเบิร์กเป็นรองทั้งผลงานและทางบอลราคา 1 ลูกวางบอลต่อลุ้น 2 เม็ดไปเลยครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ CSKA มอสโกเปิดหัวได้สวยเอาชนะโอเลนเบิร์กไป 2 ประตูต่อ 0 ครับ คู่ที่ 3 เราไปกันที่ฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์ครับ มาริฮามเปิดสนามวิสลอฟโฮลดิ้งอารีนารับการมาเยือนฮาก้าครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย ราคาบอลคู่นี้ฮาก้าต่อปป-5 เราไปดูเปอร์เซ็นต์ที่น่าจะเป็นของผู้ชนะในเกมนี้กันครับ มารีฮามเจ้าบ้านมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 47%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 41%ฮะ ด้านผู้มาเยือนอย่างฮาก้ามีเปอร์เซ็นต์มาเอาชนะอยู่ที่ 12%ผลแพ้ชนะและเสมอของคู่นี้ที่เคยพบกันทั้งหมดนะครับ มารีฮามครับชนะได้ 11 นัด เสมอกัน 6 นัด ส่วนฮาก้าชนะได้ 8 นัด พรีวิวก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ VIP ครับ เจ้าถิ่นมาริฮามผลงานในบ้านขาดความสม่ำเสมอ 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น ขณะที่ฝั่งของทีมเยือนฮาก้าครับผลงานนอกบ้าน 5 เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น เรทราคาครับผมเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับ เนื่องจากทั้งคู่ฟอร์มห่วยพอๆกันเกมวันนี้เลยมองว่าน่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอน และโอกาสจบเจ๊าก็มีสูงมากๆอีกด้วยครับ ดังนั้นเกมวันนี้ขอแนะนำอยู่รองมาริฮาม ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ มาริฮานเปิดบ้านเอาเสมอฮาก้าไป 1 ประตูต่อ 1 ครับ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลโรมาเนีย ยูนิเลียทีมอันดับ 11 ของตารางนะครับ เปิดสนามคลินเชนีอารีนาวันรับการมาเยือนซิกซิริดาทีมอันดับ 8 ของลีกครับ คู่นี้คิกออฟกันเวลา 5 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลคู่นี้ยูนิเลียเจ้าบ้านต่อ 0.25 ครับ เราไปดูเปอร์เซ็นต์ผู้ชนะในเกมนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่เจ้าบ้านยูนิเลียนะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 42%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 32%ด้านซิกซิริดามีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 26%ครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกัน 7 นัดนะฮะ ยูนิเลียชนะได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัด ส่วนซิกซิริดาชนะได้ 3 นัดเช่นกันครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ ยูนิเลียเตรียมกลับมาเล่นในบ้านหลังแพ้ CFR คูครับ1ประตูต่อ 2 ในเกมเยือนนัดที่ผ่านมา กับการเจอซิกซิริดาครับถือว่าไม่ง่ายเลยเพราะเป็นทีมที่ผลัดกันแพ้ชนะมาโดยตลอด สมัยอยู่ในดิวิชั่นรองนะครับ แต่มองในแง่ของการเตรียมตัวทางยูนิเลียถือว่ามีทรงตั้งแต่ช่วงอุ่นเครื่อง และการแพ้ทีมแกร่งประจำลีกหวุดหวิดก็พอเห็นมุมบวกได้อยู่ไม่น้อยครับ ขณะที่ซิกซิริด้าครับทรงเกมนอกบ้านไม่สู้ดีนะครับ กับจังหวะเกมในเวทีสูงสุด เชื่อว่าทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาอย่างซิกซิริด้าน่าจะมีปัญหาอยู่บ้าง งั้นคู่นี้ก็ขอแนะนำให้วัดเจ้าบ้านเชื่อว่ามีลุ้นเบียดได้มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ยูนีเลียเปิดบ้านเอาชนะซิกซีด้าไป 1 ประตูต่อ 0นะครับ วางสกอร์ต่ำ ผมขอปิดท้ายกันด้วยคู่นี้แล้วกันครับ ไปกันที่ฟุตบอลอัลสเวนคานสวีเดน นอร์โคปิงเปิดบ้านแพสตินัมคลาสอารีนารับการมาเยือนวานาโม คู่นี้คิกออฟกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ราคาบอลคู่นี้นอร์โคปิงต่อปป-10 ใครชนะคู่นี้นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 41 คนครับ ให้เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งมีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 56%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 29%ด้านผู้มาเยือนอย่างวานาโม มีเปอร์เซ็นต์เอาชนะอยู่ที่ 15%สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทั้งหมดของเกมคู่นี้ครับ นอร์โคปิ้งเอาชนะได้ 5 นัดนะครับ เสมอกัน 2 นัด ด้านผู้มาเยือนอย่างวานาโมเคยเอาชนะได้ 2 นัด ทัศนะก่อนเกม by พงโกล้มโต๊ะ VIP คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานที่ย่ำแย่เลวร้ายพอๆกันครับ โดยฝั่งเจ้าถิ่นนอร์โคปิ้งผลงานในบ้านห่วยจัดไม่ชนะใครมา 6 นัดติดต่อกัน ส่วนทางทีมเยือนอย่างวานาโมครับผลงานนอกบ้าน 7 นัดก็กากชิบหายเลยครับ เพราะว่าไม่ชนะใครเลยครับ โดย rate ราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อปอปอครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะถึงแม้นอร์โคปิ้งจะมีผลงานในบ้านที่ไม่ดีแต่เกมนี้พวกเขาเจอกับทีมที่แย่กว่า มองว่าพวกเขาน่าจะมีลูกฮึดจากเสียงเชียร์ของแฟนบอลให้เบียดเอาชนะทีมเยือนได้ในเกมนี้ครับ ฉะนั้นอยู่ฝั่งต่อมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับนอร์โคปิ้งเปิดบ้านเอาชนะวานาโมไป1-0 วางสกอร์ต่ำนะครับ เรียบร้อยนะครับผมผ่านพ้นกันไปแล้วกับการพรีวิวฟุตบอลให้วันนี้ 5 คู่นะครับ มีคู่ไหนบ้างและผมลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับฟุตบอลเจลีกอาวิสปาฟุกุโอกะเปิดบ้านรับการมาเยือนโตเกียวซังงะครับ คู่นี้บอลราคาเสมอนะครับ ผมให้ผู้มาเยือนอย่างโตเกียวซังงะเอาชนะไป 3-1 ครับ คู่ที่ 2 ครับพรีเมียร์ลีกรัสเซียนะฮะโอเรนเบิร์กเปิดบ้านรับการมาเยือน CSKA มอสโกครับคู่นี้ผู้มาเยือนอย่างมอสโกต่อ1ลูกลบ10นะครับผมให้ CSKA มอสโกเอาชนะโอเรนเบิร์กไป 2-0 ครับ คู่ที่ 3 ไปกันที่ฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์นะครับมาริฮามเปิดบ้านรับการมาเยือนฮาก้าครับคู่นี้ผู้มาเยือนอย่างฮาก้าต่อปอปอนะครับผมให้เสมอกัน1-1 ครับ คู่ที่ 4 ไปกันที่ฟุตบอลโรมาเนีย ยูนิเลียเปิดบ้านรับการมาเยือนซิกซิริดาครับราคาบอลคู่นี้ยูนิเลียต่อ 0.25 นะครับผมให้เจ้าบ้านยูนิเลียเอาชนะไป1-0 ครับและคู่ที่ 5 ครับฟุตบอลอัลสเวนคานสวีเดนนอร์โคปิ้งเปิดบ้านรับการมาเยือนวานาโมครับคู่นี้เจ้าบ้านนอร์โคปิ้งต่อปอปอลบ10ครับผมให้นอร์โคปิ้งชนะไป1-0สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับคุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับผมและอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับโชคดีละกัน